สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ PSY by E อี พี ที่ สิบสาม ค่ะ แล้วเราวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญเป็นพี่การ
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมอ่าผมการนะครับก็เป็น co-founder ละกันของ Bluefin Swim Academy นะครับ base อยู่ที่สเปนนะครับอ่าอยู่เป็นสระห้าสิบ เมตร indoor นะฮะอ่าอยู่ตรงเลียบด่วนเอกมัยรามอินทราครับ ก็สโมสร Bluefin เนี่ยเราก็มีสอนว่ายน้ำเด็กนะครับตั้งแต่ไม่เป็นเลยนะครับด้วยมาตรฐานออสเตรเลียนะครับอ่าเราสอนตั้งแต่ไม่เป็นเลยจนไปถึงเป็นครบทุกท่าอ่าและเราก็ยังมีกลุ่มนักกีฬานะฮะกลุ่มนักกีฬาจนไปถึงกลุ่มผู้ใหญ่ก็มี
โอ
นะครับก็คือเราสอนครอบคลุมทั้งหมดเลยของว่ายน้ำ
้ ก็คือตั้งแต่แบบเล็กสุดจนเป็นโตสุดเลย
ใช่
ส่วนแล้วก็วันนี้เดี๋ยวอี้จะมาให้พี่การแนะนำเจ้าตัวนี้จริงเจ้าตัวนี้คืออะไรคะพี่การ
เป็นชิ้นเล็กๆสองชิ้นนะครับ ตัวนี้เราเรียกมันว่าจริงๆแล้วชื่อมันจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า Smart Paddle นะครับ จริงๆแล้วมันคืออะไรเนี่ยเก็ครั้งแรกในประเทศไทยเลยที่มีตัวนี้เข้ามานะครับ จริงๆแล้วมันคือ Stroke Power Test อ่า Stroke Power Test คืออะไรคือเรามามองอย่างนี้ก่อนว่า สมมุติว่าเราว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว หรืออย่างอี้เป็นนักกีฬาเนี่ยและอยากจะพัฒนาเนี่ย เช็ค stroke ยังไง ใช้ก็มีคนมาดู stroke ให้ หรือว่าจะทำ video analysis นะครับถ่ายวิดีโอแล้วมานั่งเช็ค
อืมก็เขาเรียกว่าไงอ่ะด้วยความรู้สึกของตัวเองล้วน
ใช้ความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ขาดตรงนี้คืออะไรคือข้อมูล ไม่มีทางที่เราจะเชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากการมองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่าการว่ายเราเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้มันจะเห็นชัดเลยว่าพลังที่เราออกมาจากการดึงน้ำจับน้ำในการว่ายเนี่ย เยอะน้อยแค่ไหน และพลังพวกนั้นน่ะได้ถูกใช้ เพื่อส่งตัวเราไปข้างหน้าหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันไม่ได้ส่งตัวเราไปไหนเลยอยู่กับที่
ๆดึงเสร็จแล้วก็คือไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ลอยไปเฉยๆ
ใช่ ครับ
อ๋อ อะไรอย่างงี้เวลาใช้ก็คือเสียบเป็นแบบใส่เป็นแบบ paddle ไปเลย
ใส่เป็นเหมือน paddle เลยใช่ครับ แต่จริงๆตัวนี้มันไม่ได้ช่วยให้มันหนักขึ้นนะครับ มันเป็นแค่ตัวเซ็นเซอร์ที่จะวัด มันวัดได้ทั้ง แรงดึงแรงกดของเรานะครับ วัดได้ถึง speed แขนนะฮะจำนวนแขน stroke rate รวมไปจนถึงการวาดแขนในแต่ละ stroke เราจะเห็นเลยว่า stroke ไหนที่ผิดที่ถูกบ้างนะครับละเอียดมากตัวนี้
โอ้ ก็ดี ก็ดีมากเพราะว่าอย่างบางทีอ่ะคิดว่าพอแบบว่ายๆอย่างเงี้ยต่อให้คนดูข้างบนอ่ะมันจะไม่มีทางมานั่งเห็นใต้น้ำต่อให้เป็นวิดีโอก็จริงอ่ะเรามานั่งกรอไปกรอมามันดูไม่ออกหรอกว่าเราว่ายยังไงอยู่
ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
มันจะมีจุดที่แบบ มันก็เหมือนแบบฟึบไปเลย
มัน มันเล็กมากอ่ะคือบางทีแบบแค่เปลี่ยนองศามือนิดเดียวก็ pace การว่ายน้ำก็เปลี่ยนละ
โอ้ใช่ยิ่งถ้าสมมติว่าแบบ เราแบบอยู่ดีๆเราดึงดึงอย่างนี้อยู่ใช่ไหมแล้วเราไม่มีทางรู้หรอกว่ามือเรามันบิดไปทางนี้หรือทางนี้หรือทางนี้ตอนไหน
แล้วตัวนี้มันสามารถที่จะพลอตออกมาได้เลยว่าเห็นวงแขนเราเลยนะฮะ
โอ้
สามารถดูได้ทั้ง side view ก็คือด้านข้าง หรือจะดู back view ก็ได้ ถ้าอยากจะเห็นว่าเราเราจบ stroke ยังไงนะครับ มันวัดทุก stroke เลย
วัด
เก็บทุก stroke
ก็คือต่อต่อทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งเลย
ข้อมูลเยอะมาก ใช่ครับ
โอ้ก็คือมันก็นับ stroke ไปให้เราด้วย
ถูกต้อง
ดี <laughs> ไม่ต้องนับเอง
ใช่
อันนี้นี่สามารถใช้ได้ทุกท่าเลยใช่ไหมคะ
ได้ทุกท่าเลยครับทั้งสี่ท่าเลย
ได้ทุกท่าเลยอันนี้ถ้าสมมติเวลาวัดอะค่ะเราต้องทำอะไรกับมันบ้าง
ครับ คือจริงแล้วตัวนี้มันก็จะวัดโดยมันจะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับอ่าเป็น iPad แล้วกัน ก็คือตอนนี้เราใช้ iPad เป็นตัวเชื่อมต่อข้อมูล iPad ก็จะดึงข้อมูลจากตัว Smart Paddle ทุกๆ ครั้งที่เราว่ายนะครับ แล้วก็ส่งขึ้นไปอยู่ใน cloud นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลก็จะถูกส่งไปเลย ก็สามารถเราเข้าไปในเว็บและไป analyze ข้อมูลผ่านเว็บได้
อ๋อนี้เราต้องว่ายเยอะไหมคะคือต้องออกแรงแม็กทุกเที่ยวเลย
ไม่จำเป็นครับ คือจริงๆ แล้วเนี่ยโดยหลักแล้วเราจะ หลักๆ เลยเราจะดู สอง อย่างนะครับ ก็คืออ่าประมาณ tempo pace ก็คือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ max เลยนะครับ เพื่อจะรู้ว่าถ้าเราใส่หมดจริงๆ แล้วเนี่ย stroke เราเนี่ยมันยังถูกต้องตามหลักที่มันควรจะเป็นอยู่หรือเปล่า
อันนี้ก็คือวัดทำแค่ห้าสิบเมตรใช่ไหมคะ
อ่าแล้วแต่ครับต้องบอกก่อนว่าอ่านักกีฬา sprint นะครับสาย sprint คือถ้าจะว่ายแข่งแค่ ห้าสิบ เมตรทำห้าสิบ เมตรก็พอ แต่ถ้านักกีฬาอย่างเช่นนักกีฬาระยะไกล สี่ร้อย แปดร้อย พัน พันห้าร้อย หรือ Open Water เนี่ยก็จะแนะนำให้ทำ ยาวขึ้น สาเหตุที่ให้ทำยาวขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าตัวนี้มันจะได้เห็นว่า เวลาเราเหนื่อยแล้วเนี่ย stroke เราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อ๋อ อ๋อจริงเพราะว่าบางทีพอเหนื่อยปุ๊บนะ
ครับ
stroke เพี้ยนโดยที่แบบ
ก็เพี้ยน
เวลาเวลาว่ายซ้อมอย่างเงี้ยโค้ช ของอี้อ่ะก็จะชอบพูดว่า stroke เพี้ยนแล้ว stroke เพี้ยนแล้วซึ่งไอ้คำว่า stroke เพี้ยนอ่ะ คืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเพี้ยนยังไงเพี้ยนตรงไหน
ใช่แล้วเราก็ไม่มีทางรู้ด้วยว่าแบบอ้าวเพี้ยนยังไงวะเราก็ว่ายของเราปกติเหมือนเดิมนะแล้วมันเพี้ยนตรงไหน
ใช่
อืม นี้เดี๋ยววันนี้อี้ขอทดลองใช้ได้ไหมคะ
ดีเลยครับ
ได้เลยเดี๋ยววันนี้อี้จะได้ไปทดลองใช้อันนี้กันไปกันค่ะไป
ครับ
เพื่อ ค่ะเดี๋ยวเราจะว่าย test ทั้งหมดสี่ท่านะคะท่าละทั้งหมดสามรอบแต่ละรอบเราก็จะว่ายออกแรงเป็นเที่ยวแรกก็จะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะคะเที่ยวที่สองก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เที่ยวที่สามก็จะเป็น max ก็คือ ค่อนข้างเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ ซึ่งเราจะว่ายทั้งหมดผีเสื้อกรรเชียงกบฟรีนะคะในทุกๆท่า เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไป
Okay, ready? Up.
จบเลย จบ
อ่ะเต็มตัว เอามือไว้บนเหนือน้ำก่อนแป๊บนึง ครับ Okay, ready? Up.
ทำ test เสร็จแล้วเหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดเหนื่อยแบบไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มานานมากๆแล้วจะบอกว่าอี้หยุดซ้อมไปสักพักใหญ่ๆก็มีที่เห็นคลิปก่อนนะที่แบบเพิ่งซ้อมมาได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปแข่ง Open Water เสร็จแล้วก็ปิดโควิดมาอีกแล้วแล้วทีนี้นี่ก็แบบ เหมือนเป็นครั้งแรกในรอบแบบหลังจากที่แข่งอันนั้นมาเดือนถึงสองเดือนเลยมั้งที่กลับมาว่ายแล้วแบบหนักขนาดนี้เหนื่อยแบบเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วตอนช่วงท้ายๆไม่ไหวแล้วคือเดือนที่อี้ทำไปอ่ะอี้ก็ทำไปทุกท่าใช่ไหมคะทุกท่า
ทุกท่าครับทุกท่าเลย
สี่เอ่อสี่ท่าท่าละสามเที่ยวทำห้าสิบเมตร เพราะว่าจะได้เห็นคืออี้อยากเห็นด้วยแหละว่า stroke ของตัวเองอ่ะทุกท่าเลยมันเป็นยังไงเพราะปกติอี้ก็เล่นพวกเดี่ยวผสมอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย แล้วก็ทีนี้
บอกหน่อยไหมว่าทำอะไรไปบ้างในสามในสามในสามเซต
โอ้
สามเซตของแต่ละท่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเซตแรกก็คือให้ว่ายประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของกำลังนะครับก็คือเพื่อเพื่อให้เหมือนกับให้จำได้ก่อนว่า stroke เป็นยังไงนะครับแล้วก็จริงๆที่เราเอามาใช้ในการคำนวณดูข้อมูลเนี่ยก็คือตอนที่ว่าย tempo และว่าย max อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคงเหนื่อยตอนว่าย max แหละเพราะเห็นแล้วล่ะว่าช่วงปลายๆของ ท่าหลังๆเนี่ยช่วง max นี่คือแบบ
ไปแล้ว
ไปแล้วแขนหมดแรงแล้ว
จะบอกว่าเหนื่อยตั้งแต่ตอนหกสิบแล้ว <laughs> หกสิบนี้แบบ
อื
แต่ก็ต้องทำเป็นกลั้นใจว่ามันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกหลอกตัวเองเอาไว้
ทนไป
<laughs> แล้วแบบแล้วไม่น่าเลยอ่ะไม่น่าเลือกท่าผีเสื้อเป็นท่าสุดท้าย <laughs> บินไม่ขึ้น
บินไม่ขึ้นเลย
ใช่แล้วพี่พี่การได้เห็นผลของอีแล้วใช่ไหมพี่การเห็นว่าเป็นยังไงบ้างที่พี่การได้เห็นมา
เห็นแล้วครับ ก็เรื่อง endurance เนี่ยเรื่องความอึดนี่แหละก็น่าก็มันเห็นชัดทันทีชัดมากเลยก็คือในช่วงปลายๆเนี่ย stroke ก็จะจะเห็นชัดมากว่าจากวงใหญ่ๆ วงมันเล็กลงเรื่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆ
<laughs> มันต้องรีบแบบหมุนแบบหมุนให้มันเล็กที่สุดเพื่อให้ขึ้นมาหายใจ
จน จนช่วงปลายๆของ ห้าสิบ เมตร แม็กผีเสื้อเนี่ยแทบจะไม่หมุนแขนแล้วนะจริงๆแล้วอ่ะคือกระยุบมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ พอแล้ว <laughs> ดึงไม่ไป
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
มันต้องการแบบขอเธอหายใจแล้วก็ยืดไป
แล้วก็ที่เห็นชัดๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการเร่ง speed ของแขนนะครับ ก็คือช่วงแรกๆยังว่ายดี speed เนี่ยวิ่งขึ้นเรื่อยๆ คือการว่ายเนี่ย speed ควรจะค่อยๆขึ้น แต่ควรจะขึ้นตลอดเวลาจนจบ stroke แต่ของอี้นี่คือแบบฮึดมาปั๊บ แล้วก็กึกเลยชนกำแพง
ปื๊ด ปื๊ดแล้วก็ตึ๊ด
<laughs> ก็คือง่ายๆคือไม่มีแรงแหละเนี่ย
พวก power อะค่ะ
power ดูดีนะถ้าถือว่า stroke อย่างหลักๆ stroke ที่ดูดีเนี่ยคือฟรีสไตล์ ผีเสื้อยังมีปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะผีเสื้อใช้แรงเยอะ
มากมากแล้วมันเป็นท่าสุดท้ายด้วย
ครับ ผีเสื้อมีปัญหาหลายจุดก็เดี๋ยวคงต้องมาไล่ทีละจุดกันดูว่าแก้ยังไง
ก็เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ทั้งหมดที่ไป test มาก็คือเดี๋ยวเห็นว่าพี่การบอกว่าพี่การอยากจะมีทำ test อันนี้ที่ที่ Bluefin ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือตัว test ตัวนี้ตอนแรกเนี่ยเรากะว่าเออเราจะมาใช้กับนักกีฬานะครับแต่รู้สึกว่าจริงๆแล้วก็มีคนสนใจเยอะในใน แวดวงอย่างกลุ่ม นักกีฬา master อะไรเงี้ยก็เอ้ยสนใจ อยากจะมาทำเพื่อที่จะได้ดูว่าเขาจะ ปรับปรุงตัวความสามารถในการว่ายน้ำเขายังไงนะครับก็ ก็เดี๋ยวเราก็จะเปิดรับ
รับ test
รับ test ตัวนี้
อืม
เร็วๆนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวพี่การอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็ขอฝาก Bluefin Swim Academy นะครับ ก็เป็นเราเป็นสถาบันสอนว่ายน้ำที่ใช้มาตรฐานของทางออสเตรเลียนะครับ ก็คือ AUSWIM นะครับ เราสอนตั้งแต่เด็กนะครับสามขวบขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องเคยว่ายน้ำมาก่อนเลยนะครับ เราสอนไปจนถึงเป็นระดับนักกีฬาได้เลยนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่
แล้วผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่ขนาดไหนคะพี่การ
ยังเดินได้ก็ว่ายน้ำได้
<laughs> ยังเดินเลยก็ไม่ทันจริงเหรอ
ได้นะได้ทุกคนคือว่ายน้ำมันเป็นกีฬา low impact อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครก็ได้จริงๆแล้วเป็น สิ่งที่ดีสำหรับคนสูงอายุด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ก็เป็น aging society ละคนสูงอายุเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสูงอายุก็เริ่มมาสนใจด้านการออกกำลังกายกันเยอะขึ้น แต่กีฬาอื่นๆจะเป็นวิ่งจะเป็นปั่นจักรยานบางคนสูงอายุบางคนเนี่ยก็ก็ลำบากนะครับแต่ว่ายน้ำเนี่ย อ่าได้เลย
อย่างนี้ถ้าสมมติว่าแบบอายุหกสิบแล้วแต่ยังสามารถที่จะแบบไปแข่งขันได้ก็มาลงมาซ้อม
มาได้เลย เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ master ก็มีคนสูงอายุสูงๆก็มีนะครับมีแข่ง
ใช่ อ๋อใช่ใช่ตอนที่ไปแข่งมีแบบเก้าสิบด้วย
เก้าสิบเลยครับโอ้โห
เก้าสิบ
สุดยอดมาก
ว่ายเก่งมากแล้วแบบว่ายได้ถึงร้อยเมตรด้วยนะ
โอ้ร้อยเลย
ร้อยเมตรก็เดี๋ยวเราจะให้พี่การฝากว่าตอนนี้สามารถติดตาม Bluefin ได้ทางไหนบ้างคะ
ครับผมก็ Bluefin ก็สามารถติดตามได้ทางทั้ง ไอ จี นะครับ ทาง Facebook นะครับ หรือ ไลน์ แอดก็ได้นะครับ ไลน์ แอดก็จะเป็นเครื่องหมายแอดนะครับอ่า Bluefin Swim ที เอช นะครับอ่า
อืม
ส่วน Facebook ก็เหมือนกัน Bluefin Swim ทั่วทั่วเหมือนกันเลย Bluefin Swim แล้วก็ ที เอช Thailand นะครับ
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะตึ๊ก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 
ตามนี้เลย
ใช่โอเควันนี้ขอบคุณพี่การมากๆเลยนะคะที่มาได้แบบได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความเหนื่อยแล้วก็ได้
<laughs> ได้ความเหนื่อย
รู้สึกว่าแบบเหมือนได้เล่นของเล่นอะไรอันใหม่ซึ่งตอนนี้ที่คิดนะถ้าตอนนู้นนู้นเลย
สมัยนู้น
สมัยนู้นสมัยตอนที่ซ้อมแล้วฟิตฟิตถ้ามีเข้าเจ้าเครื่องเนี้ยมาแล้วทำให้อีเห็นน่ะคิดว่ามันน่าจะแบบพัฒนาได้อะไรได้เยอะมากเหมือนกับตอนนั้นมันแบบใช้ตาเปล่าเห็นแบบใช้ตาเปล่าดูแต่เนี้ยมันก็จะแบบมา analyze แล้วก็แบบเห็นหมดทุกอย่างแบบเห็นทุกอย่างจริงๆแล้วตอนนั้นถ้ามันมีมันก็จะดีมากเลย
ใช่ คือ guesswork มันคือง่ายๆ คือเราเอาเรื่องการเดาหรือ guesswork หรือความไม่แน่นอนเนี่ยออกไป แล้วแทนที่มันด้วยข้อมูลที่แท้จริงเลย
อืมใช่ซึ่งอี้อ่ะก็คือค่อนข้างที่จะรู้อยู่แล้วว่า stroke ตัวเองเป็นยังไงแล้วพอยิ่งมาเห็นด้วยภาพที่มันแบบชัดเจนขึ้นอ่ะโอ้มันยิ่งรู้เลยว่าตอนที่ว่ายอ่ะแต่ละ stroke มันเป็นยังไง
ก็คือตอนนี้เนี่ยคือหลักๆเนี่ยตอนนี้เราเอามาใช้เป็นหลักเลยก็คือกลุ่มนักกีฬารุ่นเยาว์ของเรานะครับ
อืม
เราเรียกมันว่า squad team เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นน้องๆอายุประมาณนี่แหละครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้าเนี่ยแหละอ่าตรงเนี้ยก็คือช่วงที่กำลังฟิตเลย
อืม มากๆก็คือ
อ่าก็เอามาใช้กับน้อง
ถ้าสมมติว่าเราแบบเป็นนักกีฬาของทีมเราก็จะมีได้ test ตัวนี้ด้วยอื
ๆใช่ใช่ครับ ก็เราจะเอาคือเราเน้นที่จะเอาเทคโนโลยีนะครับอ่ามาเสริมในการซ้อม
ม
เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็ซ้อม การซ้อมในคอร์ตอ่ะพี่ก็รู้ก็เหมือนเหมือนกันอ่ะ
ใช
แต่ความแตกต่างเนี่ยมันมันจะแพ้ชนะกันมันเสี้ยววินาที
่
ถ้าเราปรับ stroke อีกนิดนึงเพิ่มอะไรให้มันเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนี่แหละ มันตัดสินแพ้ชนะกันได้ตรงนั้นเลย
อิจฉาทำไมไม่มีบ้างอ่ะ
กลับมาเป็นนักว่ายน้ำอีกสักรอบไหม
อี <laughs> อยากจะแบบไปว่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเด็กก็ดีเนาะแถมมีตัว test ให้ด้วยอ่ะมีได้ test ได้รู้ด้วยอ่ะว่าอะไรเป็นอะไรยังไงพี่การ
มาสิ
สนใจ test ให้อีไหม
<laughs>
<laughs> ได้เลยขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับอี้ด้วยนะคะบ๊ายบาย